ไปไปไปยิงยิงยิงไว้ลูกยิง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  ยิงเรียบร้อย ไปยิง ยิง
Autonomy is an illusion.
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม แจกใหญ่เติมเยอะได้ลด ยิ่งเยอะได้ลุ้น ฉลอง 500,000 sub แจกยับ 3 ต่อ ครั้งแรกกับ Richman Coin ยิ่งเติมยิ่งลด และ Lucky Coin ยิ่งเติมยิ่งลุ้น ลุ้นต่อแรก iPhone 15 Pro Max add ไลน์เติมเกมทุก 100 บาทก่อนลุ้นได้ ลุ้นต่อ 2 ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมบนเว็บที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด ลุ้นต่อที่ 3 ยิ่งเติมยิ่งลุ้นกับ Lucky Coin ใช้ลุ้นรางวัลใหญ่บนเว็บไซต์ richman.com กดลิงก์ใต้คลิปเพื่อไปลุ้นกันได้เลย อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะครับ
ต้องเดี๋ยวตอนนี้ต้อง โฟกัสแล้วตอนนี้ต้องโฟกัสจัดๆเลย เอาละ ดีครับ โอเคเสียวิ่งไปแล้วเสียวิ่งแล้วมันเสียวิ่งแล้วมันเสียวิ่งแล้ว โอเค ผมไม่ชอบทับ AD เลยใครชอบอ่ะ ได้อยู่ชิว โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่เล่นนี่ไม่เล่นนี่ไม่เล่น โอ้โอ้โอ้ ผมจะตายใน3สวย รอซื้อไป1ดอก นายไม่น่าหิวเลยพูดตรงๆนะเพื่อนนายหิวนะก็ตายสิเฮ้ยอันนี้กลับไปละ แต่ก็ต้องยอมรับอ่ะเนาะใช้เวลาไปนิดนึงแต่ก็โอเคอยู่ Damage เริ่มมาว่ะ ตายสวย ดูดเลือดไป อุ้ยโอ้ my god เด็ดโบ โอ้โหป่ามายืนรอขนาดนี้กูตายก็ได้ ไม่น่ารีบเลย การเก็บยอดหน่อยใช่ประมาณนั้นครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สุดยอดเก็บตกเขาเรียกเก็บตก โอเคได้อยู่ ได้มังกรไปเอานี่ต่อนี่ต่อนี่ต่อ แก top ตัวนี้เอ้ย support ตัวนี้เล่นดีอยู่นะ สวยมาก ลาก่อยเพื่อน สวย ขอร้องกูขอร้องโอ้โห มันโดดใส่เลยอันติไม่มีไงถ้ามีอันติมันรอดได้อยู่นะหรือเอาตัวอื่นดีแล้วแต่เอามาหนึ่งตัวลง ไล่ลำไป ไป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 ยิงยิงยิงไว้ลูกยิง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  ยิงเรียบร้อย ตายยิง ยิง <laughs> ยิงเดียว ยี่มันว่ะเฮ้ย เฮ้ยมันตัวมันเล่นมันนะเนี่ยกลางดันแฮะ พ่อหนุ่มเอาจริงเหรอ bro เรียบร้อย <laughs> อู้ damage เราแรงว่ะ ใส่ได้เลยนะเนี่ย เฮ้ยได้อยู่สวย โอเค
One.
ไปล็อกงั้นไปงั้นไป งั้นไป งั้นไปงอ ของแท้ของแท้ เก่งอะเว้ยเฮ้ย Sivir เก่งว่ะชอบอ่ะ
Gold stays.
มัน original ADC มากอ่ะมันแบบนี่แหละ ADC แบบพื้นฐานอะ
Kings come and go.
อยากดูไหม
Gold stays.
ขอซ้อม PC นะ ยังไม่ได้กินข้าวเลยดิเงินกินข้าวก็ไม่มีเฮียโคตรเศร้าเลยกูตอนนี้ จ่ายค่าเดินทางวันนี้หมดแล้ว
Crack.
อุ้ยอะไรวะนั่นอะ โอ้ damage เยอะนะแต่โง่ไปหน่อย <laughs> damage เยอะมากอะแต่โง่ไปหน่อยไม่รู้ damage เยอะนะแต่โง่ไปหน่อย ใช่รายการที่ลุงไนท์ลงไหมใช่ครับลีกไนท์ถูกต้องแล้ว yes โอเค ชนะแล้ววะ โอ้ตัวมันเก่งมาก